สวัสดีครับนักเรียน โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ ทบทวนนิดนึง รอบที่แล้วเราถึงข้อที่ 3 ใช่ไหมคลิปที่แล้ว ทบทวนนะครับ เขาให้ universe A B A intersect B มาตามนี้เนาะ ตามลำดับเลย เรามาดูก่อน ถ้าสมมุติเป็น A union B คือบริเวณไหน มีพื้นที่บริเวณข้างนอกคือ 1 2 3 4 คือบริเวณไหนครับ A union B ก็คือทาง A และ B เนาะ ก็คือ 2 3 และ 4 นั่นเอง A union B ก็คือสีแดงตรงนี้นะ คราวนี้ครับ ถ้าเกิดเป็น A intersect B ล่ะ union เนี่ยมันคือหรือเนาะ จำไว้นะครับ union แทนคำว่าหรือ intersect เนี่ยแทนคำว่าและ หรือเนี่ยคือ A หรือ B A อันเดียว หรือ B อันเดียว หรือจะเอา A และ B ทั้งคู่เลยก็ได้เนาะ หรือมันคืออย่างใดอย่างหนึ่งอะครับ จะ A อย่างเดียว จะ B อย่างเดียว หรือจะเอาทั้ง A และ B เลยก็ได้ อันนี้คือหรือนะ หรือคือ union นั่นแหละ มันเอาได้หมดเลย A B หรือจะทั้งคู่ แต่กับการอันนี้ครับ intersect intersection intersection เนี่ยมันแทนและ และคือมันต้องมีทั้งสองอย่างอะเหมือนเธอและฉันต้องไปกันพร้อมกันอะสองคน เธอจะเป็นคนเดียวก็ไม่ได้ มันเธอและฉันอะมันต้องไปทั้งคู่ โอเคเนาะ เพราะฉะนั้นมันต้องมีทั้ง A และ B ครับ ทั้ง A และ B ที่ซ้อนกันก็คือตรงกลางนั่นเอง ใช่ไม่ใช่ คราวนี้เรามาดูครับ A ลบ B A ลบ B เนี่ยจำได้ไหมมันเป็นไง มันคือบริเวณไหน A ลบ B คือเอา A ตั้งแล้วลบใครออก ลบ B ออกไป ก็คือบริเวณเลข 2 นั่นเอง เดี๋ยวเรามาลองทำดูนะครับว่าจะทำยังไงเนาะข้อนี้ ทบทวนเนาะ เวลาใส่สมาชิกในเซตใส่จากในออกนอก ข้างในก่อนคือ 6 A ครับ เวลาใส่เข้าไปเนาะ เราจะไม่ได้ใส่ 40 นะตรงนี้ ไม่ใช่ เพราะว่าอะไร A มันคือทั้งวงครับ มันลบใครออกไปแล้ว เอา 6 ออกไปแล้วเนาะ เรา เอ้ย ไม่ใช่เอา 6 ไปแล้ว เราใส่ 6 ไปแล้ว ถูกไหม เพราะฉะนั้น A ที่ตรงเนี้ยก็จะคือเป็น 40 ลบ 6 ที่ใส่ไปแล้ว ก็จะเหลือเป็น 34 คราวนี้ B ลองทำดูซิ B ต้องใส่เท่าไหร่ครับ เป็น 10 เท่าไหร่ 19 นั่นเอง ใช่ไม่ใช่ คราวนี้ข้างนอกครับ ข้างนอกคือมันคือ universe แต่เอาอะไรออกไป เอาตรงนี้เนาะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น 100 เพราะว่า universe เราเป็น 100 ลบบริเวณตรงนี้ พระจันทร์เสี้ยวฝั่งนี้คือ 34 ลบตรงกลางก็คือ 6 แล้วก็ลบอีกเท่าไหร่ อีก 19 ได้เป็นเท่าไหร่ครับตรงนี้ 41 เนาะ A ลบ B ครับ มันคือตรงไหน มันคือตรงนี้ ถูกไหม เป็นเท่าไหร่ เป็น 34 นั่นเอง หรือใครจะใช้สูตรก็ใช้ได้ครับ จำได้ไหม ตรงนี้ย้อนจากคลิปที่แล้วเนาะ A ลบ B เวลาหา เอา A ตั้งก่อน แล้วลบด้วย A กับ B ที่ทำไมกัน intersect กัน เหมือนกัน B ลบ A ครับ ก็เอาตัวหน้าตั้งก็คือ B ตั้งก่อน แล้วลบด้วย 2 ตัวนี้ทำไมกัน intersect กันนั่นเอง โอเคเนาะ อันนี้คือจากคลิปที่แล้วนะ ใครยังไม่ดูก็ไปลองดูได้นะครับ B ลบ A ไปหาดู A union B A union B คือทั้งวงใช่ไหม ก็เอา 34 บวก 6 บวกอะไร บวก 19 เป็นเท่าไหร่ครับ 59 นั่นเอง หรือใครจะใช้สูตรก็ได้ สูตรเนี่ย ครูอธิบายไปตั้งแต่คลิปที่แล้วนะครับ ตรงนี้ อยู่นี่เนาะ ก็คือเอา A บวกกับเอา B แต่ตรงกลางมันจะเป็นไง มันจะซ้ำ เพราะฉะนั้นต้องลบตรงกลางออกไปตัวหนึ่งเนาะ อันนี้คืออธิบายหลายรอบแล้วเนาะ สูตรนี้นั่นเอง ไม่ยาก ใช่ไม่ใช่ A complement ครับ complement จำได้ไหม ทำไง complement มันคือ ถ้าเจอ complement นะ เอา universe ตั้งก่อนเลย โอเคไหม เอาจำนวนของ universe ตั้งก่อน แล้วลบด้วยจำนวนของอะไร universe คือ เอ้ย A complement มันคือเอาทั้ง universe แต่ลบใครออก ลบ A ออกไปครับ เพราะฉะนั้น A complement ก็คือเอา universe ตั้ง แล้วลบด้วย A โอเคเนาะ อย่างนี้ universe ตั้ง A complement ก็คือลบใครออก ลบ A ออกไป ก็จะเป็นบริเวณข้างนอกกับตรงนี้นั่นเอง วิธีหานะครับ ง่ายๆ เอา universe ตั้ง universe เรามีกี่ตัว มี 100 ลบ A A เราคือกี่ตัว 40 ครับ ก็จะเป็น 60 นั่นเอง B complement ก็ลองดูเนาะ A union B complement ง่ายๆ ทำไง ถ้าเจอ complement เอาอะไรตั้ง เอา universe ตั้ง แล้วลบด้วยตรงกลาง ตรงใน universe เอ้ย ใน complement นะครับ ก็เป็นลบด้วย n ของ A union B ก็จะเป็น 100 ลบ A union B เราหามาแล้วจากข้อนี้ก็คือเท่าไหร่ 59 เป็น 41 นั่นเอง โอเคเนาะ ซึ่ง A union B complement ครับ มันคือ universe ตั้ง ลบ A union B ออกไป เพราะฉะนั้นมันคือพื้นที่ตรงไหน รอบๆนอก เนาะ ก็คือมี 41 ตัวที่เราหามานั่นเอง คราวนี้เรามาดูข้อ 4 เขาให้ A และ B เป็น subset ของ universe ครับ คำว่าเป็น subset เอาง่ายๆ มันเหมือนกับว่าอยู่ข้างในอะ โอเคเนาะ 4/1 เป็น subset ของราชวินิตมัธยม ก็คือ 4/1 เนี่ย เป็นนักเรียนที่อยู่ในราชวินิตมัธยมอีกทีหนึ่งโอเคนะ เขาให้มาว่าจำนวนสมาชิก Universe มี 100 จำนวน A มี 50 B มี 72 แล้วก็ A intersect B ครับ มีเท่าไหร่ มี 42 ให้หา 6 ข้อนี้ A union B ก็ใช้สูตรเดิมง่ายๆ จำได้ไหม จะหา A union B ครับ จากรูปเนาะ A B union กัน union คือทั้งหมด เวลาหาก็คือเอาใครก่อน เอา A ตั้ง แล้วก็เอาบวกกับ B แต่จะมีตรงกลางที่ซ้ำต้องลบอะไรออกไป ลบ A intersect B ออกไปครับ NA คือ 50 บวก NB คือ 72 แล้วก็ลบตัวที่ซ้ำกันคือ 42 ครับ ให้เวลาคิด เดี๋ยวพอสก่อนนะ ลองคิดดูได้เท่าไหร่ เฉลยนะครับ ได้ 30 บวก 50 ก็เป็น 80 นั่นเองเนาะ ต่อมา NA complement จำไว้นะ เจอ complement ตั้งด้วยอะไรก่อนเลย ตั้งด้วย ถ้าเกิดหาจำนวนสมาชิกเนาะ ให้ตั้งด้วยจำนวนสมาชิกของ universe ก่อนครับ แล้วเราค่อยลบตัวตั้งไอ้ complement ก็คือจำนวนสมาชิกของ A นั่นเอง universe เราคือ 100 ลบจำนวนสมาชิก A คือ 50 ได้เท่าไหร่ ได้ 50 นั่นเอง ข้อ 3 ไปลองทำดูง่ายๆ โอเคเนาะ ได้แหละ ข้อ 3 มันก็เป็น 28 เนาะ ลองไปทำดู ต่อมาข้อ 4 NA ลบ B ถ้าเจอจำนวนสมาชิก A ลบ B เอาตัวหน้าตั้งครับ ก็เป็นจำนวนสมาชิกของ A แล้วก็ลบด้วยอะไร ดูจากรูปก็ได้ NA ลบ B ครับ คือมันเอา A แต่ลบใครออก ลบ B ออก รูปกันเล็กเกิน เอารูปใหม่ก็ได้ นี่ A แล้วก็ B A ลบ B ครับ คือเอา A ตั้ง ลบใคร ลบ B ทิ้ง ก็จะเหลือแค่ตรงนี้ใช่ไหม พระจันทร์เสี้ยว พระจันทร์เสี้ยวตรงเนี้ยครับ นี่ เอาเป็นสีแดงนะ มันคือทั้งวง A ใช่ไหม ใช่ไม่ใช่ แต่เอาตรงนี้ออก ซึ่งตรงกลางตรงนี้ครับ มันคือ A กับ B ทำไมกัน intersect นั่นเอง ก็เลยเป็นที่มาว่า ถ้าจะหา A ลบ B ให้เอา A ตั้งลบด้วย A intersect B เนาะ จริงๆมันใช้อีกแบบหนึ่งก็ได้ แต่ว่าเอาแบบนี้มันจำง่ายดีนะครับ A มีกี่ตัว จากโจทย์เรา มี 50 ลบ A intersect B โจทย์บอกมาแล้วคือ 42 เป็นเท่าไหร่ครับตรงนี้ เป็น 8 นั่นเอง ใช่ไม่ใช่ ข้อ 5 ไปลองทำดู ข้อ 6 ง่ายๆ ง่ายมาก NA union B complement ถ้าเจอ complement เอาอะไรตั้งก่อน จำได้ไหม ติ๊กตอก ติ๊กตอก เอาจำนวนสมาชิกของอะไรตั้งก่อนครับ ถ้าถามหาสมาชิก จำนวนสมาชิกของ universe ตั้ง แล้วลบด้วยใต้ complement ใช่ไม่ใช่ ใต้ complement คือจำนวนสมาชิกของ A union B นั่นเอง ซึ่ง A union B เราหามายังครับ ว่ามีกี่ตัว หามาแล้ว เพราะฉะนั้นข้อ 5 ข้อ 6 เนี่ย ไปลองทำเองนะ โอเคเนาะ ข้อ 5 เนี่ย รู้สึกว่าจะตอบเท่าไหร่ 30 ส่วนข้อ 6 ก็ตอบ 20 ไปลองทำดูนะครับ ข้อ 5 ครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ข้อนี้เนี่ย เหมือนเดิม A B C เป็น subset ของมันเหมือนกับว่าอยู่ข้างในอ่ะ โอเคนะครับ มันอยู่ในเอกภพสัมพัทธ์หรือ universe นั่นแหละ อันเดียวกัน โดยที่เขาบอกว่า n ของ universe มี 49 n คืออะไรครับจำได้ไหม number เนาะ ก็คือจำนวนสมาชิก num ber number โอเคเนาะ na คือ number ของ A มี 20 ตัว nb มี 25 nc มี 18 แล้วเขาก็ให้ A intersect B มี 13 A intersect C มี 11 B intersect C มีเท่าไหร่ครับ มี 12 แล้วก็ตรงนี้ NA intersect B intersect C คือ 8 อ่ะ ทบทวนนิดนึงจากรูป ถ้าเกิดว่าเซต3เซตที่มันทับกันอะต้องวาดเป็นช่องอะไร ช่อง 7 4 ใช่ไหม ไม่ใช่ช่อง 3 นะ โอเคเนาะ นี่ โอเคเนาะ ให้เป็น A B C คราวนี้ครับ ครูอยากรู้ A intersect B คือตรงไหน ลองดูซิ มันคือตรงที่ A กับ B เป็นไง ซ้อนทับกันครับ มันคือเอาและอะครับ ต้องมีทั้ง A และ B คือสีเขียวใช่ไม่ใช่ เรามาดูต่อ ถ้าเป็น A intersect C A intersect C ก็คือทั้ง A และ C ใช่ไม่ใช่ มันคือต้องเป็นไง มีทั้งคู่ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น A intersect C ก็จะเป็นแบบนี้ ก็คือตรงที่ A กับ C มันซ้อนทับกัน เนาะ คราวนี้เรามาดูต่อ ตรง NB intersect C สีแดง คือตรงไหน B กับ C มันเป็นไง มันซ้อนทับกันนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือตรงนี้นั่นเอง นี่ แต่คราวนี้ครับ มันจะมีตรงหนึ่งที่วาดทับกัน3ที่เลย คือตรงกลางใช่ไม่ใช่ สีเขียวนีออน ไม่เอา เอาสีฟ้าดีกว่า ตรงเนี้ยนะ ไอ้ตรงนี้แหละ ไอเนี้ยครับ เราเรียกว่า A intersect B intersect C เพราะว่าอะไร intersect มันคือและอะนักเรียน มันต้องมีทั้ง A และ B และ C ต้องมีทั้ง3อันอยู่ด้วยกัน ก็เลยเป็นแค่ตรงนี้ ได้เนาะ คราวนี้เขาให้หาอันนี้ครับ A union B union C 3เซต union กันทำไงดี อ่ะ ถ้าใครจำได้เนาะ คลิปที่แล้วก็เคยอธิบายไปแล้ว เดี๋ยวทบทวนสรุปง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดจะหา A union B union C เนี่ย วิธีหาก็คือหาจากเอาสมาชิกเซตเดียวก่อน มันมี A B C เนาะ เอา NA ก่อน มาบวก NB มาบวกกับ N อะไร NC คราวนี้ครับ แล้วเราก็จะลบด้วยเซตที่มันซ้ำกัน 2 ตัวครับ ก็คือ 2 ตัวมา intersect กันนั่นเอง ก็จะเป็น NA intersect B ลบ N A intersect กับ C จะอะไรขึ้นก่อนก็ได้มัน 3 อันอะนักเรียน โอเคเนาะ ครูเชื่อมันต้องมีคนถาม เอาอันนี้ขึ้นก่อนได้ไหม ได้หมดเลย โอเคเนาะ แล้วก็ลบด้วย NB intersect C นั่นเอง คราวนี้ครับ พอเราลบที่มันซ้ำกัน2อันหมดแล้วอะตรงกลางมันจะหายนักเรียน เราต้องบวกตรงกลางไปด้วย ไอ้ตรงกลางตรงเนี้ยมันคือ n อะไร NA intersect B intersect C นั่นเอง ทราบนะ คราวนี้นักเรียนก็ไปลองแทนดูครับว่า A มันมีกี่ตัวมี 20 มาบวกกับ B คือ 25 บวกกับ C คือ 18 จำนวนสมาชิกนะ ลบ intersect A intersect B คือ 13 ลบ A intersect C คือ 11 ลบ B intersect C คือ 12 แล้วก็บวกที่มันซ้ำกัน 3 ตัวคือ 8 ลองไปหาดูเท่าไหร่ คราวนี้ครับ A ลบ B โหง่ายมาก อ่ะ ให้เวลาคิดแป๊บหนึ่งมันหาจากอะไร เขียนสูตรก่อนก็ได้ ติ๊กตอก ติ๊กตอก อ่ะ เฉลยนะ ถ้าลบกันแบบนี้ครับ เอาตัวหน้าตั้งก็คือ NA ตั้ง ลบด้วย 2 ตัวที่มันทำไม intersect กันครับ ก็คือ NA intersect กับ B นั่นเองเนาะ ตามรูปภาพที่อธิบายไปเมื่อข้อที่ 4 นั่นเอง อ่ะ ลองไปหาดูนะว่าเท่าไหร่ ต่อมาข้อ 3 ครับตรงนี้ อันนี้ยากนิดนึงแล้ว ก็ไม่ยากหรอก ถ้าเราเข้าใจตามนี้นะ อ่ะ จำได้ไหม A union B ทั้งหมด complement ครับ มันสามารถกระจายอะไรไปได้ กระจาย complement ไปได้ ใช่ไม่ใช่ แต่ครับ นักเรียนครับ ถ้าเรากระจาย complement A ไปเจอ complement จะเป็น A อะไร ก็เป็น A complement คราวนี้ครับ union นักเรียน ถ้า union โดน complement จะไปเป็นเหมือนจากหงายกลายเป็นคว่ำนะนักเรียน โอเคไหม ทราบนะ คราวนี้ intersect complement จะเปลี่ยนเป็นจากคว่ำเป็นหงายก็คือ union นั่นเอง มันจะกลับกันแบบนี้ union โดน intersect เอ้ย ขอโทษ union โดน complement เป็น intersect intersect โดน complement เป็น union โอเคนะครับ คราวนี้ครับ เรามาดู union ครับ กระจาย complement ไปก็เป็น intersect B ก็เป็น B complement เนาะ สังเกตดูครับ 2 อันนี้มันเป็นไง มันเท่ากัน มันแค่ใช้การกระจาย complement เข้าไปนั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นครับตรงเนี้ย อันนี้มันจะเท่ากับอะไร มันจะเท่ากับ n ของ A union B complement นั่นเอง เพราะว่ามันเท่ากันไงนักเรียน โอเคเนาะ ถ้าเกิดใครงง เอ้ย มันเท่าได้ไง อีกหลักการหนึ่งก็ได้ครับ หลักการดึง complement หลักการดึง complement เอาง่ายๆนะ มันคือสมมุติเรามี A complement intersect B complement นักเรียนแค่ใส่ complement เพิ่มไปอีกตัวหนึ่งครับ อันนี้คือเหมือนกับเราดึง complement เนาะ เราใส่ complement เพิ่มไปตัวหนึ่ง แล้วกระจายใหม่ โอเคไหม เริ่ม advance แล้ว A ก็คือเราอยากรู้ว่าตรงเนี้ยมันเท่ากับอะไร complement โอเคเนาะ ไอเนี้ยมันมี complement 2 ตัว เราจะดึง complement ไปไว้ข้างนอกแบบนี้ วิธีการคือนักเรียนใส่ complement เข้าไปนอกวงเล็บก่อน แล้วค่อยกระจาย complement เข้าไปครับ มันจะทำได้ โอเคนะ ก็จะกลายเป็น A intersect โดน complement เป็น union B complement โดน complement เข้าไป ก็จะกลายเป็น B โอเคเนาะ จะเป็นแบบนี้ แต่คราวนี้ครับ พอเรากระจายไปแล้วใส่ complement คืนให้มัน แค่นั้นเอง นี่ หรือถ้าใครไม่ได้ก็เมมไปเลยก็ได้ตรงนี้เนาะ โอเคนะครับ หลักการมันคือแบบนี้แหละ ก็คือเหมือนเรากระจายครับ เนี่ย มันใส่ complement เข้าไป 2 อันน่ะนักเรียน อย่างเงี้ย แล้วอันเนี้ยกระจายเข้าไป โอเคนะ ข้อ 4 กับ 5 กับ 6 ไปลอง